สวัสดีค่ะ เอี้ยงค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ในวันที่ 11 วันเสาร์นี้ เพื่อนๆก็คงจะทราบข่าวมาแล้วว่าเราจะมีการเลือกตั้ง นายกสมาคมศิษย์เก่าของเบญจมราชูทิศ ซึ่งในปีนี้มีทีมที่เข้าในการแข่งขันที่จะเลือกตั้งเนี่ยถึง 2 ทีม ส่วนเราในรุ่น 83 นะคะ เพื่อนๆก็ให้ความไว้วางใจว่าเข้าไปเป็นตัวแทนของรุ่นเรา ซึ่งอยู่ในทีมงานของ น้องติ๊กนะคะ ซึ่งเป็นรุ่นที่ 89 ในทีมงานของเราประกอบไปด้วย 20 คน 20 คนนี้เราจะมีสมาชิกตั้งแต่รุ่นที่ 80 81 ลงมาเรื่อยๆนะคะ จนถึง 104 105 ก็คัดตัวแทนแต่ละรุ่นมา ด้วยความที่ว่า กลัวว่ารุ่น 83 เนี่ยจะได้คะแนนเสียงน้อย ก็เลยจะขอความกรุณานะคะ เพื่อนๆช่วยไปให้กำลังใจช่วยกันไปลงคะแนนเสียงให้นิดนึง แต่ในการไปลงคะแนนในครั้งนี้นะคะ อย่ายิงลูกโดดเลือก 1 เบอร์ ให้เลือกทั้ง 20 คนทั้งทีมนี้เข้าไปเลย เพราะ 1 คน 1 สิทธิ์ 1 เสียงจะสามารถเลือกได้ 20 คนเพื่อเป็นได้เมื่อได้รับเลือกเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะได้ทำงานกันเป็นทีม นะคะ วันที่ 11 เราจะเลือกตั้งกันเวลา 13.00 น. ถึง 15.00 น. ณ ห้องประดู่แดงนะคะ ส่วนทีมงานพวกเอี้ยงเนี่ยก็จะไปสมัคร เพราะนั้นตอนนี้เรายังไม่มีเบอร์ไม่มีหมายเลข เราจะ ไปสมัครในตอนเช้า 9:09 น.ที่ โรงเรียนเบญจมราชูทิศ เมื่อได้รับเบอร์รับทีมแล้ว เราก็จะมีคณะทีมงานหัวคะแนนนะคะ มีทั้งแตงทั้งสสเบล ทั้ง ต้นชายบลุ๊กพี่ก้าง หลายๆคนที่จะไปร่วมให้กำลังใจไปเป็นหัวคะแนนให้ในวันนั้นเนี่ย ก็จะไปรอพวกเราตั้งแต่ 8:30 นถ้าพวกเราใครอยากจะไปก่อนนะคะ ก็ไปเจอกันที่นั่นเลย แต่เริ่มให้ลงคะแนนเสียงได้ในเวลา บ่ายโมงถึงบ่าย 3 โมงค่ะ แล้วเจอกันนะคะเพื่อนๆ ฝากไว้ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้เราด้วยร่วมด้วยช่วยกัน เพื่อทำให้ สิ่งดีๆเข้ามาใน โรงเรียนเรานะคะ ด้วยรักเบญจมราชูทิศทีมนี้คือทีมรวมพลคนขาวแดงค่ะ
เราร่วมใจกันฝ่าฟันเพื่อเกียรติแห่งเรา